สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีเจ้า เจ้าปี้นายน้อง ยิบแก้วแสง วันนี้6 องศาคน ฟ้าสวย ป้าก็เลยพามาเดิน มีเพลงอีกแล้ว โอ้ ทุกคนเอ้ย ได้ยินเสียงเพลงไหมเอ่ย เอ้ยเยอะๆมีเพลงด้วย จะรอดไหมเนี่ย รอดไหม รถติด ป้าจะมาถนนเส้นนี้เพราะว่ามีต้นไม้ ที่ป้าชอบ จะติดแดงไหมเอ่ย จะติดแดงไหม ต้นแปะกล้วยค่ะ โคน แปะกล้วย แปะกล้วย เจอคนก็จะไม่ยิ้มเลย เพราะกลัวนะคะ ต้นนั้นร่วงแล้ว หลายอาทิตย์แล้ว เห็นแต่กิ่งเลย นี่คือสำนักงานนะคะ แท็กซี่มากลับลำตรงนี้ ต้นคลิปเจอดนตรี ทุกคนดูลูกเขาสิ ดกมาก เดี๋ยวเขาล่วงทีหลังนะคะ ล่วงทีหลัง ชู อยู่ๆมายกนิ้วให้ป้า ป้าก็เลยทักซะเลย ถ้าคนยิ้มป้า ป้าก็จะทักคน ถ้าเขาไม่ยิ้ม ป้าก็จะไม่ทักนะ คนดูลูกเขา ลูกเขาดกนะ ตรงโน้นน่ะ เตรียมพร้อมที่จะร่วงแล้วนะคะ ดูคนไร้บ้าน สำนักงานอะไรเอ่ย ติดธงชาติด้วย ต้นกะเพราป้า กลิ่นเขาคือกระเพราทุกคน ที่บอก แต่ไม่ใช่กระเพรานะคะ 6 องศากลางคืนนี่ประมาณ2 หรือ 3 องศาคนแต่เขาอยู่ได้นะ ไม้เมืองหนาว เดี๋ยวค่อยข้ามนะคะ ค่อยข้าม เมื่อกี้ป้าไม่แน่ใจว่าติดเพลงไหมทุกคน ป้าก็ลบไม่เป็นซะด้วย ลูกเขา น่าจะกินได้เนาะ เขาพร้อมร่วงแล้วค่ะ นี่ ลูกเขาดกมาก สวยไหมสวยไหม ชู เอาคุณนายมายิ้มให้ป้าเสื้อฟ้านะคะ แต่เวลาป้าทักไป <laughs> ไม่ตอบ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ต้นนี้กำลังสวยเลย ทุกคน คือเขาสดมากค่ะ ต้นอื่นร่วงบ้างสุกไม่พร้อมกันบ้างนะคะแต่ต้นนี้ ทุกคน สวยไหมสวยไหม แปะกล้วย ทั้งแถบเลยนะคะ ทั้งสายเลยทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ